สวัสดีครับ needThai Forex นะครับ เดี๋ยวนี้จะให้ดู อี ที เอฟ ของไทยนะ อี ที เอฟ ของไทยมีอัปเดตนิดหน่อยจาก สิบสอง ตัวเหลือแค่ สิบเอ็ด ตัว แต่ตอนนี้จะให้ดูอของออสเตรเลียก่อนว่า มันมีตัวหนึ่งที่ปีนี้ปันผลมาสูงมากนะผมสำหรับ ไอ เอช วี วี ของออสเตรเลียนะ ปันผลมาที่นะครับผม dividend นะผม เก้าสิบเอ็ด เหรียญเนี่ย per unit นะครับผม เก้าสิบเอ็ด เหรียญ per unit นะครับ นั่นก็เท่ากับว่าถ้านะครับคุณมี หนึ่งพัน unit นะครับ ตีแค่ เก้าสิบเอ็ด ดอลก็พอเนาะ เก้าสิบเอ็ด per unit นะ ถ้าคุณถือตัวนี้ที่ หนึ่งพัน unit นะผม คุณก็เอา เก้าสิบเอ็ด คูณ หนึ่งพัน นะครับ คุณจะได้กลับมาคือ เก้าหมื่นหนึ่งพัน เหรียญนะครับผม เก้าหมื่นหนึ่งพัน เหรียญกลับมา แต่ถ้าคุณถือ หนึ่งหมื่น unit ล่ะ ถ้าคุณมีตัวนี้ถือที่ หนึ่งหมื่น unit นะครับผม เก้าสิบเอ็ด คูณ หนึ่งหมื่น นะครับ คุณจะได้กลับมาที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่น เหรียญกลับมานะครับผม แล้วถ้าคุณถือที่ หนึ่งแสน unit ล่ะ อ่า เก้าสิบเอ็ด นะครับ คูณ หนึ่งแสน unit หรือ unit หรือก็ per share หรือว่าหุ้นนั่นเอง หนึ่งแสน หุ้นนั่นเองนะครับผม คุณก็จะได้กลับมาที่ เก้าล้านหนึ่งแสน เหรียญนะครับผม อันนี้คือตัวที่ปันผลกลับมาเยอะที่สุดในปีนี้ของออสเตรเลียเนาะ เดี๋ยวเราจะกลับไปดู อี ที เอฟ ไทยกันนะครับ เดี๋ยวผมไปดู อี ที เอฟ ไทยว่าปันผลอะไรยังไง แต่ละตัวดูยังไง เดี๋ยวจะให้ดูทุกตัวเลย วันนี้จะได้สอนวิเคราะห์อีกทีนึงว่าทำยังไงนะครับ อี ที เอฟ ไทยตอนนี้เหลือแค่ สิบเอ็ด ตัวนะครับ เขาตัด ที เอช หนึ่งร้อย ออกไปนะครับผม ก็น่าจะเป็นเพราะว่ามันมี บี เซ็ต หนึ่งร้อย อยู่แล้วนะครับผม ก็เลยไม่จำเป็นที่ต้องมีเซตหนึ่งร้อยสองตัวเนาะ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมตัดออกไป แต่ก็ยังมี ที เด็ก อยู่ แล้วก็มีอ่า วัน ดี ไอ วี แล้วก็มี เอ บี เอฟ ที เอช อยู่นะครับผม เดี๋ยวเราจะให้ดูแต่ละตัววิเคราะห์แต่ละตัวว่าแต่ละตัวปันผลมาเนี่ยต่อ unit เนี่ยเท่าไหร่บ้างนะครับผมสำหรับคนที่จะลงทุน อี ที เอฟ ในประเทศไทยนะครับผมหรือว่าต่างประเทศก็ได้ หุ้นกับ หุ้นกับ อี ที เอฟ เนี่ยก็คือซื้อเหมือนกันเลยนะครับ หุ้นคือหุ้นเดี่ยว อี ที เอฟ คืออ่ากองทุนที่มีหุ้นหลายตัวอยู่ในนั้น สามารถซื้อขายได้เหมือนหุ้นเลย เพราะฉะนั้นคุณไปเปิดบัญชีตลาดหลักทรัพย์กับธนาคารหรือโบรกเกอร์ได้เลย แต่แนะนำว่าไปกับธนาคารก็ได้นะครับผม แล้วก็อ่าไปสมัครไปขอเปิดบัญชีตลาดหลักทรัพย์ แล้วเขาก็จะให้ username กับ password มา คุณก็มาล็อกอินเข้า ถ้าเป็นเมืองไทยก็จะใช้แอป streaming แต่ถ้าของต่างประเทศเนี่ย ของธนาคารเขาก็จะมีแอปของเขาให้โหลด แล้วก็ล็อกอินเข้าไปซื้อขายได้เลยแล้วผม ซื้อเก็บไว้กินปันผลก็ได้นะครับ เดี๋ยวกลับไปดูในแอป Fact Sheet ของ อี ที เอฟ ไทยกันนะ ว่าแต่ละตัวเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นเซตแอปของไทยนะครับผมเคยอสอนไว้แล้วนะครับ ก็คือแค่โหลดเซตแอปมานั่นแหละ คุณจะมา search ว่าที่ อี ที เอฟ ตรงนี้ก็ได้ แต่บางตัวเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นตรงนี้นะครับ เพราะบางตัวมันก็จะอาจจะเป็น Mutual Fund เป็น Index Fund อะไร แต่เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน เริ่มจากอ่า ที เด็ก ก่อนแล้วกัน ที เด็ก ไม่อยู่ใน list ตะกี้อ่าเราดู ที เด็ก ก่อนนะครับ เราสามารถรู้ได้ว่าตัวไหนเป็น อี ที เอฟ ตัวไหนเป็นหุ้นเดี่ยว คือเข้ามาดูตรง Security Type ตรงนี้นะครับ เป็น อี ที เอฟ นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือ ที เด็ก ตรงนี้เป็น อี ที เอฟ เนาะ ประเภทก็คือ อี ที เอฟ ราคานะครับผมอยู่ที่เก้าดอลเจ็ดสิบ อ่า เก้าบาทเจ็ดสิบเอ็ดสตางค์นะครับผม Performance ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ Price Performance เขียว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 นะครับ อ่า อย่างที่บอก อี ที เอฟ มันจะมี เอ็น เอ วี บอก Net Asset Value บอกว่า เอ๊ะ ราคาที่เราควรจะเข้าเนี่ย มันคือราคาเท่าไหร่นะ เขาแนะนำไว้ที่ เก้าจุดเจ็ดศูนย์ บาท เพราะฉะนั้นเราอย่าซื้อสูงกว่าราคานี้ อย่าซื้อสูงกว่า เก้าจุดเจ็ดศูนย์ คุณซื้อต่ำกว่า เอ็น เอ วี ได้ยิ่งดี ยิ่งต่ำกว่า เอ็น เอ วี ได้มากเท่าไหร่ยิ่งดี หรือเท่ากับ เอ็น เอ วี ก็ได้ แต่อย่าซื้อสูงกว่า เอ็น เอ วี นะครับ นี่คือ อี ที เอฟ นะ คุณต้อง fix ตรงนี้ไว้เลยนะครับ อ่า dividend ตัวนี้ นะครับ อ่าเขามีให้ดู สาม ปีนะครับ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด อ่า ตัวนี้ได้มาปีละ อ่า ยี่สิบ สตางค์ ยี่สิบเจ็ด สตางค์ อ่า หรือว่า ยี่สิบเจ็ด เซนต์นั่นเอง ยี่สิบเจ็ด สตางค์บาทนะครับผม ก็เท่ากับว่านะครับ ถ้าคุณถือที่ หนึ่งพัน ยูนิตคูณ ศูนย์จุดสองเจ็ด นะครับ หนึ่งพัน คูณ ศูนย์จุดสองเจ็ด หนึ่งพัน ยูนิตของตัวนี้นะครับ ก็จะได้มา สองร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ ต่อปี นะครับ อาจจะต้องซื้อถือ unit เยอะหน่อย เช่น หนึ่งหมื่น unit อะไรแบบนี้ อ่า มันราคา เก้า บาทนะผม ถ้าคุณต้องการ หนึ่งหมื่น unit ก็ต้อง เก้าหมื่น เก้าหมื่น บาทนะครับ ถ้าเป็น หนึ่งหมื่น unit นะครับ คูณ ศูนย์จุดสองเจ็ด คุณก็ก็จะได้จากตัวนี้มาปีละ สองพันเจ็ดร้อย บาท โดยประมาณนะ โดยประมาณนะครับ <coughs> หรือ สองพัน บาทนั่นแหละ เพราะมันบางปีมัน สองศูนย์นะครับ อันนี้คือตัวแรก แต่ performance ก็ดี เพราะนั้นคุณก็จะได้ จากราคาที่คุณซื้อเนี่ย value ก็มีโอกาสที่ขึ้นไปนะครับ เก้า บาทอาจจะขึ้นไป สิบ บาท สิบเอ็ด บาท สิบห้า บาท อะไรก็ว่าไปนะครับ หรืออาจจะตกลงมาก็ได้ ก็เป็นไปได้ทั้งหมดทั้งมวลนะครับผม แต่ก็วิเคราะห์ให้ดูคร่าวๆว่า เอ๊ะ วิธีการดูมันเป็นแบบนี้นะ คุณมีสิทธิ์ที่จะได้อะไรแบบนี้นะ นะครับผม มาดู วัน ดี ไอ วี บ้างนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สิบจุดสามศูนย์ บาทนะครับ ปันผลก็พอๆกันนะครับ ยี่สิบห้า สตางค์ ยี่สิบ สตางค์ เป็นตรงที่ dividend ข้างล่างนี้นะครับ dividend ตรงนี้ว่าเขาปันผล per unit นะครับ per unit per share เนี่ย dividend per share หรือว่า per unit เนี่ยเท่าไหร่นะครับผม ยี่สิบห้า สตางค์ ยี่สิบสี่ สตางค์ ยี่สิบห้า สตางค์ตัวนี้นะครับ ก็เหมือนกันถ้าคุณมี หนึ่งหมื่น unit คุณก็ได้ประมาณ สองพันห้าร้อย บาทอะไรประมาณนี้ อ่า แป๊บนึงนะ สิบจุดคูณสามคูณ แต่คุณจะต้องใช้เงิน หนึ่งแสนสามพัน หนึ่งแสนสามพัน บาท เพื่อที่จะมี หนึ่งหมื่น unit สำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็ต่อปีมันก็จะได้ประมาณนะครับ ประมาณ ศูนย์จุดสองห้า คูณ หนึ่งหมื่น unit นะครับ สองพันห้าร้อย บาทจากตัวนี้ต่อปีนะครับ ถามว่ามีโอกาสขึ้นไหมในอนาคตมันก็มีโอกาสขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้มันยังใหม่อยู่ อี ที เอฟ คนไทยยังไม่ค่อยรู้จัก แล้วราคายังถูกอยู่ ถ้าคุณจะซื้อเก็บไว้ แล้วอีก ห้า ปี สิบ ปีมันโตขึ้น คุณก็มีโอกาสที่จะสบายได้นะ อ่า มาดู เอ บี เอฟ ที เอช นะครับ Thailand Bond Index นะครับผม ตราสารหนี้ของ อ่า เป็น อี ที เอฟ นะ ในรูปแบบ อี ที เอฟ นะครับ มาดูกันว่า อ่า บอนด์ของประเทศไทยเนี่ยเขาจะปันผลมา อ่า เท่าไหร่นะครับผม Bond Index Fund นะครับ performance ไม่ค่อยดี แต่ว่าปันผลออก ออกมาดีนะผม คือปันผลไม่ ไม่ขาดสายเลยนะครับผม อ่า ปี สองพันสิบเก้า ปันผลมาสองครั้ง ปี สองพันยี่สิบ ปันผลมาสองครั้งนะครับ แค่ อ่า แค่ สองพันสิบแปด เริ่มต้นเนี่ย ก็ปันผลมา สี่ บาทแล้วนะครับ แล้วไปสูงสุดที่ ยี่สิบเก้า บาทนะครับ ต่อยูนิตนะ ต่อยูนิต เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกัน เอาที่ สี่ บาทก่อน สมมุติถ้าถือ หนึ่งหมื่น ยูนิตแล้วกัน เพราะผมต้องการที่จะแนะนำว่าเราถือทีละ หนึ่งหมื่น ยูนิต แต่ละตัวเราถือตัวนั้น หนึ่งหมื่น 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 เนี่ย คือถ้าเราถือหลายตัวตัวละ หนึ่งหมื่น ใช่ไหมล่ะ ปีหนึ่งเนี่ยมันปันผลกลับมา หมายถึงตัวละ หนึ่งหมื่น ยูนิต หนึ่งหมื่น แชร์ หนึ่งหมื่น หุ้นเนี่ย ปีหนึ่งมันปันผลกลับมาแล้วก็เอามารวมกัน ตัวนี้ได้มา สองพัน กว่า ตัวนี้ได้มา สองพัน กว่า ตัวนี้อาจจะได้มา สองพัน กว่า เราเอามารวมกันปีหนึ่งมันก็ได้เยอะไงนะครับผม ทีนี้เรามาดูตัวนี้นะ เอาที่ สี่ บาทก่อน ถ้าคุณมี หนึ่งหมื่น ยูนิตนะครับผม เขาปันผลมาที่ตัวละ สี่ บาทนะครับ หนึ่งหมื่น คูณสี่นะครับผม คุณก็จะได้มากลับมา สี่หมื่น บาทนะครับ แต่พอดีมันไปสูงสุดที่ ยี่สิบเก้า บาท เพราะฉะนั้นถ้าคุณมี หนึ่งหมื่น ยูนิตนะครับ ยี่สิบเก้า คูณ หนึ่งหมื่น คุณจะได้มา สองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ อันนี้คือ อย่างที่บอก อันนี้คือ อ่า ปันผลปกติของ อี ที เอฟ ตัวนี้นะครับ ของแต่ละตัวที่ดู อี ที เอฟ เนี่ยมันจะมีอีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่า Capital Return Capital Return คือ อย่างที่บอกเลย อี ที เอฟ มันมีหุ้นหลายตัว อย่างที่บอกไว้ในคลิปก่อนหน้านี้เลย คลิปที่แล้ว ในเมื่อมันมีหุ้นหลายตัวที่อยู่ในนั้นเนี่ยเขามีการซื้อขายมีการเทรดอยู่ในนั้น ถ้ามันมีการทำกำไรนะครับผม ตัวหนึ่งสองตัวสามตัวสี่ตัวเขาช่าง ถ้าเกิดเขามีการมันขึ้นไปแล้วเขาตัดขายทำกำไร หรือเขามีการทำอะไรในในในภายใน อี ที เอฟ เนี่ย อี ที เอฟ จะคำนวณยอดกำไรนั้นเนี่ย มารวมกับอ่าปันผลให้เราด้วย ซึ่งมันก็จะโดดขึ้นมาอย่างที่ให้ดูในตอนแรกของคลิปนี้ของออสเตรเลียกระโดดขึ้นมาที่ เก้าสิบเอ็ด เหรียญ per unit เลยนะครับผม เพราะนั้น ของไทยก็มีโอกาสที่จะเป็นเช่นนั้นได้เหมือนกันสำหรับ อี ที เอฟ นะ อี ที เอฟ ทุกทุกตัวทุกที่ทั่วโลก มีโอกาสที่จะได้ capital return แบบนั้นเหมือนกัน ก็เรียกได้ว่าบางทีเนี่ยมันขึ้นมาเป็นคูณสี่คูณห้าคูณสามคูณสองคูณสามคูณสี่คูณห้าได้ นั่นแหละนี่คือ อี ที เอฟ แต่นี่ขนาดปันผลปกติเนี่ยสำหรับตัวนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ ยี่สิบเก้า บาท per unit สูงสุดนะครับ แล้วก็กลับมาที่หกบาท per unit ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ถือว่าโอเคอยู่ก็ not bad นะครับผม หก บาท per unit ถ้าคุณถือ หมื่น unit คุณก็ได้ หกหมื่น บาทแล้วนะครับ อ่า เรามาดูตัวอื่นกันต่อนะครับ เรามาดูโกมั่งสิ Performance โอเคนะครับ อ่า ยังไม่ได้มี อ่า ยอดปันผลให้ดูแต่ว่า ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย price change อ๋อ dividend yield ก็ยังไม่มีให้ดูว่าปันผลเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ตัวนี้ไม่มี information บอกเนาะ อาจจะยังไม่มี อาจจะยังไม่มานะครับ เดี๋ยวมาดู China สิ มาดู China นะครับผม China ตัวนี้ก็เป็น อี ที เอฟ นะครับ เราอย่าลืมเช็คดู Security Type นะว่าตัวไหนเป็น อี ที เอฟ หรือเปล่านะครับผม ตรงนี้นะครับ Security Type อี ที เอฟ นะครับ China ก็ยังไม่มีอ่าปันผลบอกข้างล่างไม่มีข้อมูลบอกนะครับ เราดูตัวอื่นต่อ เรามาดู บี เซต หนึ่งร้อย มั่งนะครับ รวม หนึ่งร้อย บริษัทในประเทศไทย มาดู บี เซต หนึ่งร้อย มั่ง ว่าปันผลยังไง อันนี้ สิบห้า สตางค์นะครับผมสำหรับ บี เซต หนึ่งร้อย ก็ค่อยๆนะ ค่อยๆ ปี สองพันยี่สิบ กับ สองพันยี่สิบเอ็ด ไม่มีปันผลออกมาให้ดู ยังไม่มีให้ดูนะครับผม สองพันยี่สิบ เนี่ยไม่น่าจะมีนะ ไม่น่าจะมี ถ้ามีก็คงขึ้นมาแล้วนะครับ อ๋อ เพราะว่า สองพันยี่สิบ นี้ติดลบนะครับ สิบเอ็ด ก็ไม่น่าเป็นผล แต่ว่าสำหรับ อ่า ปีนี้อาจจะยังไม่ได้ปันผลกลับมา แต่ว่า performance ดีทีเดียว สิบจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เพราะฉะนั้นก็ rate of return เนี่ยค่อนข้างดี เพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูว่าเขาจะปันผลมาให้เท่าไหร่นะครับ อาจมันยังไม่ปรากฏตรงนี้เนาะ อ่าไปดู small cap ของไทยมั่ง B cap small capital นะครับ เป็น อี ที เอฟ นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ return สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเค performance ดีนะครับ แต่ยังไม่มีอ่า ตารางปันผลบอกนะครับ ก็ยังไม่ปรากฏนะครับ จะไล่ดูทุกตัวเลยให้ดู อ่า ตัวนี้ สามสิบ สตางค์ก็เยอะหน่อยนะ เยอะขึ้นมาหน่อยนะครับผม ต่อปีก็เยอะขึ้นมาหน่อยนะครับ สองพันสิบเก้า กับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะ สองพันยี่สิบ ไม่มีเห็นไหม เพราะว่าอะไร เพราะว่าโควิดมัน เพราะว่ามีปัญหาโควิด มันตลาดมันก็จะเป็นแบบนี้นะ แหว่ง แหว่ง แหว่งไปนะครับผม แต่ของอย่างต่างประเทศเนี่ย ปันผลต่อเนื่องมาเลยนะ เป็นสิบ สิบ ปีที่ปันผลต่อเนื่องยาวนานนะครับผม บี เซต หนึ่งแล้วต่อไปมาดู e-bank บ้างนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่ สี่ อ่า สี่บาทนะครับผม ถ้าคุณต้องการ หนึ่งหมื่น ยูนิต คุณก็ใช้เงินประมาณ สี่หมื่น บาท สี่หมื่นแปดพัน ถ้าเป็นตอนนี้นะ นะครับ แนะนำที่ สี่จุดแปดห้า แล้วคุณอาจตั้งไว้ที่ สี่ บาทก็ได้นะครับ หรือ สี่จุดห้า ก็ได้ ยังไม่มี อ่า ผลปรากฏแต่ว่า อ่า year to date ก็เปอร์เซ็นต์สูงเหมือนกันทุกตัวเลยตอนนี้ หลังจากเรียกว่าหลังจากโควิดดีขึ้นเนี่ย ตลาดเริ่มดีขึ้นนะครับ ทุกตัวเลยเห็นได้ชัดเลยจากปี สองพันยี่สิบ เทียบกับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย ปี สองพันยี่สิบ คือแย่มากๆนะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เริ่ม performance กลับมาดีขึ้น เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะได้ปันผลในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็มี แต่จะมีสูงกว่าในปีหน้านะครับผม ถ้า performance มันดีเนี่ย โอกาสที่ได้ปันผลในปีหน้าก็มีสูงนะครับ แล้วก็โอกาสที่ได้ปันผลเยอะขึ้นมาด้วย ตัวนี้ราคา หก บาทนะครับผม ถ้าต้องการ หมื่น ยูนิต ก็คือ หกหมื่น บาทนะครับ ถ้า หนึ่งพัน ยูนิต ก็คือ หกพัน บาทนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ปันผลต่อเนื่องนะ แต่ว่าไม่ได้เยอะมาก ยังไม่ได้เยอะมาก แต่ก็มีความเสถียรภาพในการปันผลต่อเนื่อง ปีละสองครั้งทีเดียวนะครับผม แล้ว performance ปีนี้ก็กลับขึ้นมาที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วจากปีที่แล้วลบไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะได้ปันผลในปีหน้าก็น่าจะมีสิทธิ์ที่ได้ปันผลสูงขึ้นมานะครับ ประมาณนั้นวิธีนี่วิธีการดูการวิเคราะห์นะ แล้วก็มาไล่ดูแบบนี้แหละ แล้วก็จดออกมาว่าตัวไหนที่เราอยากได้นะครับ นี่ เจ็ด บาทนะครับ อย่าลืมดูราคา เอ็น เอ วี แล้วกัน อย่าซื้อสูงกว่า เอ็น เอ วี ให้ซื้อต่ำกว่า เอ็น เอ วี เท่านั้นนะครับ ตัวนี้ยังไม่ปรากฏนะ แต่ปีนี้ <coughs> performance ดีขึ้นมา สิบเอ็ดจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ rate of return นะครับ ก็ถือว่าดีทีเดียวสำหรับ performance ตอนนี้นะครับ สิบเอ็ดจุดแปดสาม ด้านบนเห็นไหม นะครับ ก็โอกาสปันผลในปีหน้าก็มีโอกาสที่จะได้นะครับ โกตกี้เหมือนจะดูไปแล้วนะครับ ก็น่าจะหมดแล้วสำหรับ อี ที เอฟ เมืองไทยนะครับ สิบเอ็ด ตัวเนาะ อ่า รู้สึกว่าตัวที่จะให้เยอะที่สุดตอนนี้จะเป็นตัวนี้ จะเป็นตราสารหนี้บอนด์นะครับ บอนด์ก็คือเป็นการเหมือนกับเอาเงินไปในตลาดแล้วปล่อยกู้แล้วได้เป็นดอกเบี้ยกลับมานะครับ ไม่ได้เป็นกำไรเหมือนพวกสต็อกพวกนี้ แต่นี่เป็น อี ที เอฟ ก็คือเป็นการรวมอ่าบอนด์หลายๆบอนด์นั้นนะครับ สำหรับ บอนด์เมืองไทยถือว่าปันผลได้เยอะทีเดียวสำหรับบอนด์ต่างประเทศเนี่ยปันผลไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่สำหรับเมืองไทยนี่ รู้สึกว่าจะมาแรงนะครับ ปันผลได้ดีทีเดียว หกบาท สิบสามบาท สิบสี่บาทเลยนะ ถือว่าเยอะนะครับ แต่อย่างที่บอก อี ที เอฟ มีโอกาสได้ Capital Return อยู่แล้วนะครับ มีโอกาสที่จะได้ Double ขึ้นไปอีก โอเคนะครับ น่าจะเข้าใจได้วิธีการดู ดู เอ็น เอฟ อ๋อ แต่ตัวนี้แพงหน่อยนะ ราคา ราคาแพงและ เอ็น เอฟ อย่าง เอ็น เอฟ บอกว่า หนึ่งพัน กว่านะครับ หนึ่งพัน กว่าบาท ราคาแพงหน่อยแต่ปันผลสูงนะครับ เพราะนั้นเนี่ยการถ้าเราถ้าเราอยากมี unit เยอะๆเราต้องซื้อตัวถูกๆนะ ถ้าซื้อตัวแพงเราก็ได้ unit น้อยนะครับ โอเคนะครับ น่าจะเข้าใจได้มากขึ้นเนาะสำหรับการดู อี ที เอฟ การหา อี ที เอฟ การเลือก อี ที เอฟ นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับผม ถ้าไม่เข้าใจยังไง ดูคลิปใน YouTube ที่ผมลงไว้ search ว่า needThai อี ที เอฟ ได้เลยนะครับ มีหลายคลิปมากๆที่สอนเกี่ยวกับเรื่อง อี ที เอฟ เกี่ยวกับอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนเทคนิคการดูกราฟ การดูเทคนิคเทรดต่างๆ ก็สามารถดูคลิปจากการที่สอนเทคนิคใน Forex ได้ เพราะเทคนิคเทรดต่างๆ ก็อย่างที่บอกในคลิปที่แล้วเราสามารถนำมาใช้กับตลาดหุ้นตลาด เอ เอฟ ตลาดอะไรก็ได้ เพราะกราฟทุกอย่างมันเหมือนกัน กราฟในตลาดเหมือนกัน โอเคนะครับ ขอบคุณครับผม หรือติดมาติดตามหน้ากลุ่มได้นะผม ส่วนรายละเอียด อะไรต่างๆ ก็มีไว้ใต้คลิปอยู่แล้วนะครับผมก็เข้าไปอ่านได้ว่า เอ๊ะ เริ่มต้น basic มันมีอยู่ใต้คลิปทุกคลิปที่ผมลงไว้จะมีลิงก์สำหรับ เอ๊ะ เรียนรู้ basic อยู่ หรือเข้าไปดูในกลุ่มก็ได้ กลุ่ม Facebook ก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับผม อ่า เพิ่มเติมให้ดูอีกนิดนึงของต่างประเทศนะ ปันผลเขากลับมา ปันผลเนี่ย ประมาณที่หนึ่งเหรียญ per unit นะผม ประมาณหนึ่งเหรียญ บางตัวเนี่ยสองเหรียญเลยนะครับ บางตัวก็จะยังไม่ปรากฏเหมือนกัน แต่ว่า อ่า จะอยู่ที่ประมาณนี้ หนึ่งเหรียญถึงสองเหรียญหรือสามสิบเซนสี่สิบเซนประมาณนี้นะครับ อันนี้ อันนี้หกสิบห้าเซนประมาณนี้ มี วี ที เอส ครับ ตัวนี้ก็แปดสิบเซนนะครับ นี่ หนึ่งจุดเก้า ดอลนะครับ ก็เกือบสองเหรียญนะครับ อันนี้ให้ดูตัวอย่างของเรา เอ๊ะ ของต่างประเทศปันผลยังไงนะครับ เทียบกับของบ้านเราเนาะ มันจะมีตัวนี้ที่สูงที่สุดคือ เก้าสิบเอ็ด เหรียญ อ่า ดู วี แก๊ส ก่อน Vanguard นะครับ วี แก๊ส อันนี้ หก ดอลนะครับ ต่อ per unit นะ หกจุดห้า เหรียญ per unit ดู วี แอล ซี ด้วย หนึ่งจุดห้า เหรียญ per unit นะครับ เนี่ยมันจะประมาณนี้ของต่างประเทศ จะมีตัวนี้ที่ปีนี้โดดมา เพราะว่ามันมี capital return นะครับ ก็คือ เก้าสิบเอ็ด เหรียญ per unit สามารถศึกษาดูได้พวกนี้ลองไล่ดูแต่ละตัวของไทยก็เมื่อกี้ก็สอนแล้วว่าดูยังไง อันนี้ ยี่สิบสี่ เหรียญ per unit นะครับผม ไอ เอช โอ โอ ยี่สิบสี่ เหรียญ per unit นะครับ เพราะของต่างประเทศเนี่ยมันก็จะมีความหลากหลายตรงนี้ว่า เอ๊ะ per unit ได้เท่าไหร่นะ อะไรประมาณนี้ ก็ให้ดูตามนี้ อันนี้ เจ็ด เหรียญ per unit นะครับ อ่า เป็น robo เป็นเกี่ยวกับเทคโนโลยี robot อี ที เอฟ รวมแบบว่าบริษัทที่เป็นเทคโนโลยีที่มีโอกาสโตในอนาคตนะ เจ็ด เหรียญ per unit นี่ก็หนึ่งดอลประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้นของของต่างประเทศเนี่ยจะตีไปเลยว่า unit ละดอลโดยประมาณ แปดสิบ เซนต์ถึงหนึ่งดอลโดยประมาณนะผมนะครับ อี ที เอฟ ก็ประมาณนี้ให้ดูเฉยๆเป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้ สิบสี่ เหรียญ per unit นะครับผมสำหรับ Tech โอเคนะครับ ก็ให้ดูเป็นตัวอย่างตามนี้เนาะลองไปตัดสินใจพิจารณาดูว่า เอ๊ะ เราจะเทรดตัวไหนดีนะครับ ซื้อตัวไหนเก็บไว้ดีนะครับผม อย่าลืมที่บอกไว้ก็คือเริ่มต้นซื้อ ห้า ตัวให้ได้นะผมซื้อ ห้า ตัวแรก เสร็จแล้ว อ่า สอง หนึ่งถึงสอง ปีแรก สาม ปีแรกเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นกำไรนะครับผมอาจจะ สาม สี่ ห้า สี่ สาม สี่ ปีหลังหรือ สามถึงห้า ปีเนี่ยคุณถึงจะเริ่มเห็นกำไรนะครับผม นี่คือตลาดนะครับ เพราะฉะนั้นทำความเข้าใจตรงนี้ต้องใจเย็นๆนะครับ ตัวนี้ หก ดอล หกจุดหนึ่งห้าห้า เหรียญนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ ลองไปศึกษาดูนะ โอเคครับ คือของต่างประเทศที่ให้ดูนี่ก็คือของของออสเตรเลียนะครับผม ลืม ลืมบอกเมื่อกี้ เป็นของออสเตรเลียตัวนี้ เราจะดูของอเมริกาก็ได้หรือของอะไรก็ได้ แต่ว่าอันนี้ของผมจะเป็นของออสเตรเลียนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ